สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพาไปชมนะความน่ารักนะของพระนางคู่นี้นะคะ คุณโตโน่กับน้องฝนทิพย์นะคะ วิวาห์ฟ้าแลบค่ะอุ้ยน่ารักมากๆเลยค่ะเขาแซวกันนะคะแกล้งกันน่ารักจริงๆค่ะ อย่างวันนี้เนาะน้องฝนทิพย์เขาก็แซวคุณโตโน่เนาะเรื่องเพลงที่ร้องให้กับน้องนิชาในวันเกิดนะคะโอ้โห คุณโตโน่ก็เขินสิคะเขินได้น่ารักจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยจ้า
เออจะถามว่าฉันรักเธออยากจะรู้รักเพราะอะไร ทำไมอ่ะพี่โน่ทำไมหนูร้องเพลงนี้แล้วพี่ต้องทำหน้าไม่พอใจหนูอ่ะ
นางเอกได้ไหมครับ เปลี่ยนนักแสดงทันไหม จุด one two test two
จริงจังไหมวะเลื่อนวิทยุเนี่ยจริงจังไหมวะ
หาคลื่นฟังเพลงลูกทุ่งอยู่
ปกป้องเข้ามาสู้กับกะตรงนี้พร้อมไหมคะ เมื่อวานก็สู้กับกะเอาเมื่อวานสู้กับนักมวย
ทำไมคุณเล่นมือถือตลอดเวลา
หนูถามว่าพี่พร้อมไหม
เพราะอะไร ผมอยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้คุณเล่นมือถือตลอดเวลา
เพราะว่า
คุณเป็นจอมอัพโซเชียล
เออจะถามว่าฉันรักเธออยากจะรู้รักเพราะอะไร ทำไมอ่ะพี่โน่ทำไมหนูร้องเพลงนี้แล้วพี่ต้องทำหน้าไม่พอใจหนูอ่ะ
เปลี่ยนนางเอกได้ไหมครับ เปลี่ยนนักแสดงทันไหม จุด one two test two
เขาแกล้งกันอีกแล้วนะคะทุกคน เจ้าตัวเขายังไม่รู้เลยว่าโดนแกล้งเนาะ อุ้ยน่ารักจริงๆนะคะพระนางคู่นี้ รอชมนะคะทุกคน วิวาห์ฟ้าแลบจ้า